ใบบัวเก็บดอกมะลิได้สี่สิบดอก เก็บดอกมะลิได้มากกว่าดอกพุดสิบดอก ใบบัวเก็บดอกพุดได้กี่ดอก ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ เก็บดอกมะลิได้สี่สิบดอก เก็บดอกมะลิได้มากกว่าดอกพุดสิบดอก ถามว่าเก็บดอกพุดได้กี่ดอก เก็บดอกมะลิได้มากกว่า แสดงว่าเก็บดอกพุดได้น้อยกว่า แล้วถามว่าเก็บดอกพุดได้กี่ดอก น้อยกว่าก็ต้องทำวิธี ลบ เราก็นำจำนวนของดอกมะลิที่เก็บได้ก็คือ สี่สิบ เป็นตัวตั้ง ลบด้วยจำนวนของดอกมะลิที่มากกว่าดอกพุดก็คือลบด้วย ลบด้วยสิบ ประโยคสัญลักษณ์ สี่สิบ ลบ สิบ ทำการหาคำตอบ ทำการลบเลขนะคะ สี่สิบ ลบ สิบ ทำการลบหลักหน่วย ศูนย์ ลบด้วยศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์เหลือ ศูนย์ ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ทำการลบหลักสิบ สี่ ลบ หนึ่ง หลักสิบนะคะ สี่ ลบ หนึ่ง มีอยู่สี่ เอาออกไปหนึ่งเหลือ สาม ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ สี่สิบ ลบ สิบ เท่ากับ สามสิบ ตอบ ใบบัวเก็บดอกพุดได้ สามสิบ ดอก